อวยพรก็ได้นะ
ยินดีด้วยนะครับกับพรีเซนเตอร์ แค่นี้แล้วกัน
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับ
มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตลอดเวลา นะฮะ ขอบคุณมากครับที่มาเซอร์ไพรส์ทุกงานเลยยังไงก็ ขอบคุณครับ
หน้าแดงทำไม เขาฝากถามมาว่าน้องบอสหน้าแดงทำไม
เลือดมันร้อน
เอ้ย
ยังอีกยังอีก
ผมให้ ใส่ได้เต็มที่เลยนะ เอ๊ะยังไงอ่ะ เอาเสียงมาหน่อยสิ ในซีรีส์เขาทำไมกันน่ะ เขาชอบโดนรังแก